ค่ะ
ทุกคนวันนี้ฝนตก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแตนชาแนลไทเกอร์โอมแล้วก็มนโอมชาแนลนะคะทุกคน
ตรงอนุวัฒน์ด้วยนะครับ
ที่เหลือก็คือพูดกันเอาเองนะคะ วันนี้เลยมีข่าวมาแจ้งนะคะ ทุกคน พี่นี่รหัสไหมเนี่ย พี่จะรหัสมามันดับก่อน
ความลับแล้วเนี่ยช่องนี้
ช่องกูแม่น้อง วันนี้มีเรามีข่าวมาแจ้งเกี่ยวกับการร่วมบุญร่วมบุญเอ่ออาจจะเป็นการสูญเสีย แต่ว่าเราก็คือไปร่วมบุญร่วมบุญนะทุกคนเป็น
ร่วมเป็นเจ้าภาพ
เป็นเจ้าภาพเอ่อสวดอภิธรรมนะคะเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม
สวดพระอภิธรรม
พระอาจารย์นะคะเรียกว่าพระอาจารย์เนาะหลวงปู่ใช่ไหม
หลวงปู่ ครับ
หลวงปู่ที่เพิ่นก่อสร้างวัดป่าคำบงนะคะที่บ้าน
ห้วยบงครับ
อ้าวห้วยบงเหรอ
ห้วยบง
ถูกทุกอย่างเลยเมียค่อย
คำบง ลุงคำบงอยู่ที่ไหนลูกอ้าวลูกว่าสันวะ
ทำบงที่ไหนก็มาทีนี้
คำ
ห้วยบง
โอ้คำอ๋อคำบงอยู่ตรงโน้นละลานมัน
คนรู้ก็นั่งเฉยไม่พูดกับเขาเลย คนรู้น่ะ
คำคำบงอยู่ลานมัน
เสียงมีเสียง
โอ้ก็ไปมาจนแล้วก็คิดว่าจะรู้
นะคะก็ไอเพิ่นมรณภาพนะเราทางทีมลุงป้าแล้วก็ยูทูบเบอร์ก็เลยเออขอเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมในวันที่สามสิบนะคะวันจันทร์ที่สามสิบเดือนมิถุนายนนะก็จะมีเอ่อที่ต้องเตรียมก็จะเป็นเป็นซองเป็นค่าอาหารใช่ไหม
ครับ
อ่ามันจะมีค่าอาหาร
ซองถวายพระส่วนหนึ่งแล้วค่าอาหารส่วนหนึ่ง
อ่า ก็ก็คือเป็นเจ้าภาพแหละ FC หลายๆท่านน่าจะรู้ว่าเจ้าภาพสวดอภิธรรมต้องต้องอะไรบ้างนะทุกคน จริงๆแล้วก็คือเป็นงานแรกเหมือนกันนะเนี่ยเป็นเจ้าภาพเนี่ยงานแรกอะนะงานแรก ก็ตามนี้นะคะทุกคน หลวงปู่ชื่อหลวงปู่ลันดี สีสุทโธสีละสุทโธนะคะ หลวงปู่ลันดีสีละสุทโธนะคะ ชาตะ 17 ธันวาคม 2502 มรณะ 25 มิถุนายน 2568สิริอายุ 65 ปี 27 พรรษานะคะ ก็ถ้า FC ท่านใดนะคะ อยากจะเอ่อร่วมบุญตรงนี้นะคะ ก็ติดต่อกับยูทูบเบอร์ได้นะคะ อันนี้ก็คือเอ่อเป็นค่าใช้จ่ายในวัดเนี่ยแหละทุกคนนะใช่ไหมใช้ในวัดนะ
ครับ ค่าใช้จ่ายเมมลอยด้วยอะไรด้วยครับ
ก็ อืม หลาย ๆ อย่างทุกคน แต่ว่าก็คือแจ้งข่าวให้ทราบนะคะสำหรับการไปทำบุญครั้งนี้นะคะ เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม พูดถึงอภิธรรมศพใช่ไหม
ครับ
อภิธรรมศพก็ได้เนาะเพราะเพิ่นเพิ่น
ครับอภิธรรมครับ
ชามเขาเรียกชามนกิจนะครับ
เพิ่น เอ่อมรณภาพไปแล้ว
อภิธรรมครับอภิธรรมสวดครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ่อสวดสวดนะคะ ก็ FC ท่านใดมีความคือว่าป้าพูดไปไม่ชัดเจนก็สงสัยก็สอบถามแต่ละคนได้ หรือว่าอยากจะร่วมบุญตรงนี้ด้วยก็ผ่านยูทูบเบอร์มาได้นะคะ แต่ละคนก็ก็คือร่วมทำบุญกับทางวัดด้วยนะเอ่อศพเพิ่นตั้งที่ไหนนะ
ที่วัดป่าห้วยบง
ที่วัดป่าห้วยบงเลยตั้งแล้วใช่ไหม
ครับที่ศาลาใหญ่ครับ
เอ่อ
ที่ศาลาใหญ่เลย
ศพหลวงปู่เนี่ย
ศพ
ครับ
สรีระสังขาร
ตั้งแล้ว หึ
สรีระสังขาร
เรียกสรีระสังขารเหรอ
ครับ
เออ เพื่อนเป็นหลวงปู่เด้เป็นพระผู้ใหญ่อยู่เด้
อ๋อ คน เอ่อสรีระสรีระสังขาร ถ้าคนพูดเป็นก็ไม่มาพูดนะคะ ตอนนี้ก็เราเป็นนักข่าวฝึกหัดอยู่
สรีระสังขาร
ก็ ร่างหลวงปู่ก็อยู่ที่ศาลาใหญ่นะ ที่วัดป่าห้วยบงทุกคนนะในคำบงและห้วยบงคำบงคือลานมันอยู่ที่นู่นในกาฬสินธุ์เลย
ถูกแล้วถูกแล้ววัดป่าห้วยบงถูกแล้ว
นะคะวัดป่าห้วยบงนะคะก็ชาวบ้านก็กำลังผูกผ้าเตรียมพิธีการต่างๆอยู่
ครับ
เพิ่นจะเอาไว้ทั้งหมดกี่วันนะ
เจ็ดวันครับ
เจ็ดวันนะคะเจ็ดวัน เราจะเป็นเจ้าภาพวันที่สามสิบมิถุนายน
จะจะ ประชุมเพลิง หรือฌาปนกิจนะวันที่สอง
ประชุมเพลิงวันที่สอง
กรกฎาคมครับ
สองกรกฎา
กรกฎาคมแต่เราอ่ะเน้นย้ำว่าเราเป็นเจ้าภาพวันที่สามสิบมิถุนายน
ครับ
อะไรนะกรกฎา
วันจันทร์นะคะ
ครับ
กกกรกฎา
แล้วจะมาแทรกทำไมเนี่ย
กรกฎาคม กรกฎา
กรกรกฎาคม
ภาษาไทยพูดยากครับ
อืมนั่นแหละทุกคน ก็ตามนี้นะคะสำหรับการแจ้งข่าวนะคะเป็นข่าวความสูญเสีย
อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับว่า
อืม
เอ่อท่านมรณะวันไหนเกิดวันไหน
อ๋ออ๋อหลวงปู่ลันดี หลวงปู่ลันดีศรีละสุทโธนะคะ ชาตะ 17 ธันวาคม 2502 นะคะ มรณะ 25 มิถุนายน 2568
อะไร เหลือ
สิริอายุ 65 ปี 27พรรษานะคะทุกคน
ท่านมรณะวันนี้เวลา9นาฬิกา30นาทีนะครับ
เมื่อเช้าเลย
9 นาฬิกา30นาที
ครับ
นะคะมรณะวันนี้9นาฬิกา30นาทีทุกคนก็เราจะเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพ
เสร็จแล้ว อืมยังไม่ได้เปิด
นะคะพระอภิธรรมดีกว่าไม่ศพแล้ว เราเป็นเจ้าภาพสวดเอ่อเนี่ยอะไรอะไรอะไรพันกันแล้ว เราเป็นเจ้าภาพสวด
พระพิธรรม
เอ่อ อภิธรรมนะคะ วันที่ 30 มิถุนายนวันจันทร์นะคะ ทุกคนแต่ถ้า FC ท่านใดอยากจะร่วมบุญตรงนี้ด้วยก็ติดต่อสอบถามที่ยูทูบเบอร์ก็ได้นะคะ ทุกคนนะก็ตามนี้แล้วกันเนาะกลับไปกลับมานี่ได้กี่นาทีแล้ว
ค่ะห้า
อย่าอย่าได้ห้าแล้ว
อีกสักรอบสิครับอย่างนั้นจะครบพอดีเลย
เอาวันที่เราจะไปเนี่ย
เดี๋ยวจะรอบวิวัฒน์จะมาเข้าเลย
วันที่เราจะไปขอให้ใส่เสื้อสีขาวผูกประจิตนะดีไหม
ต้องปีน
นี่
ครับ
นี่ค่ะ
นี่นี่
ใส่สี
แล้ว
แบบนี้เสื้อ
ขาว
แล้วเนี่ยครับ
นี้
เสื้อขาวนี่แหละ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ่า อย่างนี้อย่างพี่นวัดเนี่ย จะได้สุภาพหน่อย
เสื้อสีสุภาพ
สีสุภาพสีขาว
ที่เรามีทุกคนอยู่แล้ว
อ่ากางเกงอาจจะเป็นสีน้ำเงินสีกรมสีดำก็ได้
สีน้ำเงินสีน้ำกรมสีดำสีอะไรก็ใส่ไป
เป็นสีสุภาพนะคะ
สีสุภาพ
ไปร่วมงานไปร่วมงานนะคะหรือจะเป็นสีขาวล้วนก็ได้ ขาวล้วนก็ได้เนาะดำล้วนก็ได้
ครับได้ครับ
อืมเพราะว่ามันเป็นงาน
หรือจะใส่ดำล้วนก็ได้ก็แล้วแต่
งานขาวดำอยู่แล้ว อ่า เป็นที่สุภาพสุภาพแล้วกัน
ที่มีความพร้อม
ครับ
ถึงถึงแปดนาทียัง
จ้ะ
อ้าวติดต่อ ถ้าสนใจจะทำบุญร่วม ผ่านช่องเสือพาไปบอกช่องทางหน่อยเบอร์โทร
เบอร์โทรและ ID ไลน์ศูนย์เก้าเก้าหกเจ็ดหกสี่สองสามห้า
and Family
ศูนย์แปดหกสามแปดหกสี่หนึ่งเก้าห้า
ยังมาถามป้าท้ายบ้านเลยจำไม่ได้
ID ไลน์เบอร์โทรศูนย์เก้าแปดสี่ศูนย์สี่สองสามแปดหก
ปุ๊ ปุ๊แม่น้องเหมียว
ศูนย์เก้าหนึ่งแปดสองแปดศูนย์เก้าเก้าห้าค่ะ
ป้าแต่บ้านเบอร์โทร
ป้าท้ายบ้านจำเบอร์ไม่ได้เลย
เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเบอร์โทร
เอาเวลาไม่ได้
อ่าพี่อนวัฒน์พี่น วัฒน์
F F C เขารู้อยู่แล้ว
อ่าพูดหน่อยพี่นวัฒน์
เบอร์โทรผมนะครับ
ครับ
0 9 8 2 9 1 6 2 6 3 นะครับ ID Line ANU 8 6 ตัว
ครับ
ครับ
ANU 8 8 8 8 8 8อย่าเกินนะ เกินไม่ได้นะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นับนับนับใหม่นับใหม่ครบยัง
ป้าดาแฟมิลี่
เบอร์ไลน์ศูนย์หกหนึ่งสองสองสามสามห้าสามสอง
บ้า
โอ้ยอายเขาไม่เด็ดป้าแถวบ้าน เบอร์โทรศัพท์
ดูดิ
เบอร์โทรจำไม่ได้
จำไม่ได้
โอ้
เน็ตไม่มี
โอ้ ย
อ่ะ
มันเข้าไม่ได้
ก็ตามนั้นเนาะนะครับ FC ท่านใดอยากร่วมบุญนะครับ ครั้งนี้ก็เป็น อ่าบุญใหญ่เนาะที่นะครับ ชาวพุทธเรานะครับ ก็สืบสานวัฒนธรรมการการดูแลเกี่ยวกับพุทธศาสนาอยู่แล้วนะเป็นงานที่อ่า
ครับ
ทุกคนจะมีส่วนร่วมนะครับ ผู้นำชุมชนแล้วก็ท่านนายกอะไรต่างๆท่านก็คงจะมาคงเป็นงานใหญ่เพราะว่า
ใช่ครับ
อ่าเป็นหลวงปู่นะครับ ที่คนเคารพนับถือนะครับ แถวตำบลกุลคำ
ท่านท่านเป็นผู้สร้างวัดป่าห้วยบง
ครับ
ครับ
อ๋อ
เป็นผู้สร้างเป็นผู้
ท่านเป็นผู้สร้าง
อ่าผู้
ผู้
สร้าง
วัดป่า
ก่อตั้งนะเนาะผู้ก่อตั้งผู้
สร้างตั้งแต่แรกเริ่มต้น
ตั้งแต่
สร้าง
เริ่ม
เลย
แรกเริ่มเลย
เริ่มก่อตั้งมาเลยคือท่านมาสร้าง
อ๋อ
อืม
เอ๊ะพอจะบอกได้ไหมฮะท่านเป็นไม่สบายอะไรยังไงเรื่องสุขภาพ
ท่านประชุเอ้ยไม่ใช่ประชุท่านท่านท่าน
อาพาธอาพาธ
อาพาธอาอาพาธ
อาพาธโอ้โห
อืม
สับสูงเลย
สับแต่ละซับในโทรศัพท์เนี่ย
อาพาธมานานแล้วนานมากแล้ว
อ๋อ
อ่านานมากแล้ว
แต่ท่านก็คือยังปกติอยู่ไม่ถึงกับ
อืม
ลงหมอนนอนเสือ
ไม่ไม่ไม่ถึงกับติดเตียงอะไรเงี้ยคือท่านก็ไปไหนมาไหนได้
อ่าอ่า อ๋อ
เออแต่เมื่อเช้าเนี่ยท่านท่านอยู่องค์เดียวท่านล็อกไว้แล้วท่านอาเจียน
อืม
อืม
อาเจียนเยอะในกระโถนน่ะ
อืม อืมอืม
ไป
คนไปก็ได้ยินเสียงโอ้โอ้งอยู่ก็เลยเอาเข้าไม่ได้
อืม
ท่านท่านมาเปิดประตูไม่ได้
อืม
อืม
ก็ต้องงัด ตาม
อืม
นะ
คนมางัด
อืม
วันนี้วันพระด้วยนะ
อืม
วันพระใหญ่
ท่านมรณภาพในวันพระด้วย
มรณภาพวันพระใช่
โอ้โห
วันพระ
ถ้าก็มีบุญหน่อยเนาะ
อืม
โอเคแปลเลย
ไปไม่ไป
โอเคทุกคน
ประมาณนี้นะครับ
ตามนี้นะจ๊ะ
ครับผม
ก็ติดต่อ YouTube ได้ทุกช่องนะครับ
คร
ทุกช่องเลัยทุกช่อง
บ
จ้า
เลย โอเค
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ
คลิปนี้นะคะขอ
ขอบคุณนะ
สาธุ
จบคลิปลงแต่เพียง
สำหรับคลิปนี้
จ้า
อนุโมทนา
เท่านี้นะ
สวัสดีค่
สาธุกับทุกท่านที่ร่วม
พี่แอนสวัสดีค่
ะ
บุญกันเข้ามาด้วยนะครับผม
ะ
เป๊ะเลย
มันก็พูดตกรอบ.